ไอ้หมดเลยหมดเลยจะได้กินน้ำหมดเลย
<laughs> ทำไมทำตาแบบนั้นน่ะ
เก่งมากเลยเนี่ย
เก่งเก่งเก่งหมดเลยหมดเลย
อ่ะอ่ะ เออ
เอ
หมด
เยี่ยมเยี่ยมเก่งมาก
๊
กินน้ำไหม
<laughs> กินยาดูดเองเลย
อ่ะเอาเอา ดูดเองเลย ดูดเหมือนพี่อ่ะ
น้องดิวมากินยาให้ดูครับ
เอชมพู
หยิบ
เลยเอาเลย
เจ๊ พี่จ้องเดี๋ยวกินจะให้ดู
เนี่ยจะโยม เอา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 เร็วๆอ่ะกินให้จะโยมดูหน่อย
เออ
โอ้โหเก่งโอ้โห
ว้าว
เอ้ หมดแล้วหนึ่ง
น้องดิวกินยาเอง
ดูยา
เอาเอา
มีสี่
เอง
สีอะไรอะไรสีอะไรอีกเอาสีอะไร
หลอด
น้ำจอดอ่ะ
สีอะไรอ๋อกินน้ำอ๋อกินน้ำอ๋อ
น้ำ
เดี๋ยวจะกินน้ำ
กินน้ำก่อน
น้ำกินยาโตกินน้ำด้วย
เอออ๋อ อ่ะอ่ะ อ่ะ
ปากนะปากอ่ะ
เอออ่ะเอา
จะพับ
เอาเอาสีไหน
จะพับด้วยจะพับด้วย
เอาแม่หยิบให้ดีกว่านี่นี่กินให้ตะยมดูดิอ่ะยมดูนะ
อ่าฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โหหมด
ไอ้หมดเลยหมดเลยจะได้กินน้ำหมดเลย
<laughs> ทำไมทำตาแบบนั้นน่ะ
เอาลิ้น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 
นี่ยามันเปรี้ยว
อ๋อต้องกินสองครั้งอะเหรอ
อย่าเปรี้ยวอ๋ออย่า อ๋ออ่ะเอาลิ้นลิ้น เก่งมากเลยเนี่ย
เก่งเก่งเก่งหมดเลยหมดเลย
อ่ะอ่ะ เออ
เอ
หมด
เยี่ยมเยี่ยมเก่งมาก
๊
กินน้ำไหมเอาน้ำไหม
<laughs> ตาหวานเยิ้มเลย
เอาน้ำหน่อยนึง
กินยาให้ปลาดู
ยอยอถูกท่าที่
ดิวกินยาให้ปลาดูนะ
ยอ ยอไม่ถูกท่าแล้วมึงนะ
ฮะฮะ สีขาวแล้วเนี่ยอันนี้สีขาว
สีขาวแล้วนี่สีขาวแล้ว
เร็ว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  เอาสีขาวแล้วครับสีขาวแล้วสีขาวแล้ว เหลือเหลือสองสี
หมดแล้วยังเหลือสีขาว
อ่ะ
เฮ้ยยาเลย
เหลือสองสี
สีขาว
อ่ะสีขาวก่อนครับอ่ะ อ่ะ
ยาอะไรยาอะไร
อืม
เหลือสองสีนี่อ่ะ
เยอะแยะ
สีขาว
เอาไหน
ขาว
เอาเลยอ่ะ
โอเค
อ่ะอ่ะดูให้แต่ยมดูโอ้โห เก่งมาก
ดูกล้องด้วยดูกล้องด้วย
หมดเลย เก่งมากเลยเออเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม
วัน
หมดแล้วอันเหลือนี่เหลือหลอดเดียวหมดแล้ว
แดงมันจบพ่อ
เหรอ
แม่แม่แม่อ่ะอ่ะเหลือหลอดนึงอ่ะหมด
หมดแล้วเหลือหลอดเดียวโอ้โ
เหลือหลอดเดียว
แล้วครับ
ห
ครับ
ไอ้
เหลือหลอดเดียว
เร็วเร็ว
จะได้ ขายปลา
ไข่แก่คัดจมูก
ไข่ปลานี่ไง
ขายปลา
เท่าไหร่อ่ะ
ว้าว
หมดแล้วกินหมดเลย
อีกหลอดสุดท้ายแล้วครับ
เก่งเก่ง
หมดแล้วไม่มี
ดิวกินสี่
มากเลยเอา
แล้วเอา
หลอด
เอาโชว์ตะยมหน่อย
หมดแล้ว เอาหมดแล้วหมดเลยโอ้หมดเลยหมด
โอ้โหเร็ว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 
อีกครั้งเดียว
อีกครั้งเดียวหมดเลย อ่ะไม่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 อ่ะน้ำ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 
น้ำน้ำ
ขอน้ำ
นั่งก่อน
น้ำ
หน่อยขอน้ำหน่อย
นั่งก่อน
อันนี้มันเป็นยังไงเนาะ
ดิวกินยาให้ปลาด
อ่ะมันเป็นยังไงอันเนี้ยเออูเอาเลยเลยเลย
อุ๊บ อุ๊บหมดเลยหมดเลยโอ้
โอ้โ
เก
โห
หเยี่ยม่มากเลย
งกินน้ำครับ
ทำไมยอม
เก่งมากโอ้โห
เย
ไม่เห็น
้ ตบมือ
ตบมืออันเน
เอเก่
จับไป
่
ง
สองข้าง
ตบสองข้าง
พ่อพ่อถ่ายรูปอยู่ได้ข้างเดียวครับ เยี่ยม
อ่ะ ปั๊บ
เยี่ยม
เออเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เยี่ยม